สวัสดีครับ อยู่การแข่งขันขุนทองคำครั้งที่ 9 นะครับผมสำหรับกระดานนี้นะครับเป็นกระดานชิงที่ 3 โดยอาจารย์แดงขอนแก่นนะครับเป็นสีขาวส่วนเซียนป่องเป็นสีแดงครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับผมอาจารย์แดงนะครับก็ยังขึ้นด้วยม้าเทียมรูปแบบเดิมที่เล่นมาตั้งแต่กระดานแรกนะครับผม แต่ว่าเซียนป่องครับตอนนี้ขึ้นม้าโยงขวานะครับ อาจารย์แดงนะครับผมเริ่มจากการทิ่มเบี้ยริมเข้าไปนะครับผมเซียนป่องนะครับพยายามดึงมาเล่นกลางกระดานโดยการเดินเม็ดทำให้อาจารย์แดงนะครับผมเปลี่ยนแนวทางการบุกครับ และสุดท้ายนะครับเซียนป่องได้เอาเม็ดขึ้นมายืนยึดพื้นที่ได้ หลังจากที่ทั้งสองท่านนะครับหาช่องทางกันอยู่พักใหญ่อาจารย์แดงครับผมได้ทิ่มเม็ดเข้าไปชวนต่อครับ อาจารย์เซียนป่องถอยนะครับผม ต่อมานะครับผมอาจารย์แดงทิ่มเบี้ยไล่โคนนะครับเซียนป่องเดินโคนลงมา แต่ว่าอาจารย์แดงครับเดินม้าหลบไม่มีใครกินใครนะครับ หลังจากนั้นครับผมเซียนป่องซ้อนเรือนะครับและทำการเปิดโคน ดูกันว่าอาจารย์แดงจะแก้ยังไง ครับอาจารย์แดงยกเรือขึ้นมาผูกโคนนะครับแต่เซียนป่องก็ได้เอาโคนเข้ามาบุกบี้พื้นที่เข้าไปอีก หลังจากนั้นเรืออาจารย์แดงหลบ เซียนป่องเอาม้าเข้ามาครับอาจารย์แดงแลกม้าทำให้เบี้ยริมกระดานได้กินม้าไป เซียนป่องครับผมได้ทิ่มเบี้ยเข้ามาหงายนะครับผมเพื่อไล่เรือนะครับหลังจากอาจารย์แดงถอยเรือทำให้เซียนป่องถอยเบี้ยเข้าไปผูกเบี้ยนะครับ ตอนนี้ครับผมอาจารย์แดงนะครับก็เปลี่ยนช่องทางการบุกนะครับจะมาบุกทางคลองชอช้างนะครับผมทำให้เซียนป่องยกพวกมาป้องกันทางช่องทางนี้ หลังจากที่อาจารย์แดงนะครับกำลังพยายามจัดทัพเพื่อจะไปบุกทางปีกขวานะครับอาจารย์เซียนป่องก็เดินตัวหมากมาบุกทางปีกซ้ายเพื่อดึงความสนใจเช่นกัน ซึ่งในตอนนี้นะครับผมอาจารย์แดงนะครับก็เดินหน้าทำการบุกทางปีกขวาครับส่วนเซียนป่องครับก็ทำการบุกทางปีกซ้ายอย่างต่อเนื่องเช่นกัน และสุดท้ายครับผม อาจารย์แดงเอาเรือมาผูกเม็ดไว้ที่จุดยุทธศาสตร์นี้นะครับ แต่ว่าเซียนป่องครับผมยอมซ้อนเรือนะครับ จะต้องการทำลายจุดยุทธศาสตร์นี้ให้ได้ จึงทำการกินนะครับผม และก็ถือว่าได้เปรียบเพราะเป็นการกิน2หลังจากนั้นครับ อาจารย์แดงก็พยายามลุกคืบพื้นที่เข้าไปหาขุนของเซียนป่องครับผม แต่เซียนป่องเหมือนจะสกัดขุนสีแดงไว้อยู่หมัด ทำให้ไม่สามารถบุกขึ้นไปได้อาจารย์แดงนะครับผมพยายามใช้ม้านะครับไล่กินเบี้ยและมองหาตัวหมากที่ขาดเพื่อจะกินเพื่อเอาความเสียเปรียบกลับมาเป็นเสมอนะครับและในตานี้ครับผมเซียนป่องครับผมทิ่มลุกกินโคนนะครับผมแม้ว่าอาจารย์แดงจะเอาเรือมากันไว้แต่ว่าก็เสียโคนอยู่ดีครับกระดานนี้นะครับผม อาจารย์แดงคงเห็นว่าหนักเอาเรื่องนะครับ เมื่อเดินมาถึงในตานี้จึงขอยอมแพ้ครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ